สวัสดีท่านผู้ชมช่องส่องเหรียญไทยทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จะมาสั้นๆ 2-3 นาทีนะครับเพื่อนำเหรียญที่เคยได้ให้ความรู้กันไปแล้วนะครับใน EP ที่ 78 นะครับมาบอกเล่ากันอีกครั้งหนึ่งครับแต่ว่ามาครั้งนี้ลงตลับรับประกันจากบริษัท PCGS มาเรียบร้อยแล้วครับจริงๆเหรียญนี้ก็ลงตลับมาสักปีหนึ่งได้แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสได้นำมาทำคลิปให้ได้รับชมกันนะครับ เหรียญนี้นะครับก็คือเหรียญที่ระลึกรางวัลการรักษาอหิวาตกโรคพ.ศ. 2424 หรือว่าจศ. 1243 นั่นเองนะครับเป็นเนื้อทองแดงกะไหล่ทองครับพระราชทานแก่ผู้ที่ช่วยเหลือพยาบาลผู้ป่วยอหิวาซึ่งระบาดหนักในเดือน 3 ปีระกาพ.ศ. 2424 ครับซึ่งจากการระบาดของอหิวาตกโรคในครั้งนี้นะครับรัชกาลที่ 5 ก็เลยทรงโปรดให้มีการรักษาพยาบาลแบบสมัยใหม่นะครับแทนการทำพิธีกรรมทางศาสนาเหมือนที่เคยทำมาในอดีตครับโดยเริ่มด้วยการจัดตั้งสถานพยาบาลและบำบัดโรคชั่วคราวขึ้นนะครับที่ตำบลวังหลังริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนครับซึ่งภายหลังก็กลายมาเป็นโรงพยาบาลศิริราชนั่นเองครับ เหรียญชนิดนี้นะครับที่พบเห็นมี2เนื้อนะครับก็คือทองแดงซึ่งพบมากกว่านะครับส่วนเหรียญเงินเนี่ยก็พบน้อยกว่าเหรียญเนื้อเงินอาจจะมีจารึกรายนามผู้ได้รับพระราชทานลงในพวงมาลัยของเทวดานะครับซึ่งเท่าที่พบตอนนี้มี 48 คนครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเหรียญเนื้อเงินทุกเหรียญจะมีรายนามในพวงมาลัยนะครับแต่ว่าถ้ามีรายนามเนี่ยแสดงว่าเป็นเนื้อเงินครับ ลักษณะเหรียญนะครับก็เป็นเหรียญกลมแบนนะครับขอบเรียบเส้นผ่านศูนย์กลาง 62 มิลลิเมตรด้านหน้าเป็นรูปเทวดาหอกครับพระหัตถ์ซ้ายถือพระขรรค์ก็คือดาบพระหัตถ์ขวาถือพวงมาลัยด้านซ้ายมีข้อความว่าปีมะเสงตรีศก14ด้านขวามีข้อความว่าจุลศักราช 1243 ด้านหลังมีข้อความอยู่ในพวงมาลัยว่าพระราชทานรางวัลเป็นที่ระลึกในการรักษาคนเจ็บอหิวาตกโรคนะครับ ก็ก่อนจบคลิปนี้ไปนะครับก็จะขอสรุปนะครับสิ่งที่ควรทราบเกี่ยวกับตัวเหรียญนี้นะครับข้อที่1ก็คือถ้ามีสลักชื่อผู้รับพระราชทานในพวงมาลัยนะครับแสดงว่าเหรียญนั้นเป็นเนื้อเงินครับ เนื้อทองแดงเนี่ยจะไม่มีสลักชื่อไว้นะครับ ส่วนถ้าเป็นข้อที่2นะครับถ้าเป็นเนื้อเงินก็จะไม่มีรอยปริตามธรรมชาติที่ขอบเหรียญนะครับแต่เนื้อทองแดงเนี่ยก็จะมีรอยปริบ้างตามธรรมชาติของเหรียญครับไม่ได้เกิดจากการที่เหรียญชำรุดแต่อย่างใด ข้อที่3ก็คือถ้าเป็นเหรียญตัวเปล่านะครับถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยน้ำหนักควรอยู่ที่ประมาณ120กรัมครับในขณะที่ทองแดงจะอยู่ที่ 105-108 กรัม เอาละครับคิดว่าท่านผู้ชมก็คงจะได้รับความรู้ไปแล้วนะครับงั้นสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ